ตัวนี้นะคะที่น้องแนนบอกจากคลิปต่อที่แล้วเนาะก็คือเจ้า Nissan Almera E Sportech แต่ตัวนี้นะคะเป็น Minor Change ปี สองพันสิบเก้า แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการพรีเมียมค่ะนะคะ จะมาแนะนำรถสวยๆแบบสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆนะคะน้องแนนส่วนมากก็จะมารีวิวให้ดูเนาะเกี่ยวกับ body ภายนอกนะคะหรือโครงสร้างภายนอกนั่นเองแล้วก็ส่วนมากก็จะพาดูตัวเครื่องนิดนึงแล้วก็ส่วนมากก็อีกอย่างหนึ่งก็จะคือภายในเนาะเรื่องฟังก์ชันก็อาจจะไม่ครบครันเท่าไหร่นะคะตัวนี้นะคะที่น้องแนนบอกจากคลิปต่อที่แล้วเนาะก็คือเจ้า Nissan Almera E Sportech แต่ตัวนี้นะคะเป็น Minor Change ปี สองพันสิบเก้า แล้วตัวสีแดงที่น้องแนนแนะนำไปเมื่อครั้งที่แล้วมันเป็นปี สิบเจ็ด นะคะลูกค้าก็ตัวนี้ก็จะ Minor Change ใหม่กว่านิดนึงค่ะประมาณสองปีเนาะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะตัวนี้เป็นรถ Eco Car นะคะเครื่องสามสูบนะคะแล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซีซีเนาะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองค่ะตัวนี้อันนี้ก็ยังเป็น สีที่มาจากโรงงานนะคะยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ทำอะไรก็คือได้ไปสวยๆแบบนี้สีเดิมๆนะคะจากโรงงานเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูรอบข้างกันค่ะไฟนะคะก็ยังไม่มีหมองเลยนะคะลูกค้าตัวนี้ก็ไฟยังใสทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะไม่มีการถอดเปลี่ยนยังเป็นไฟของนิสสันนะคะเป็นของเบิกห้างมากับตัวนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ที่ได้ไปมากกว่านั้นก็คือสเกิร์ตรอบคันอีกเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้ากับบันไดข้างซ้ายและขวาแล้วก็สเกิร์ตหลังแล้วก็สเกิร์ตหลังบนฝากระโปรงเนาะก็ได้ครบไปเลยนะคะตัวนี้จะต่างจากตัวนั้นเนื่องจากเปลี่ยน minor change จาก สิบเจ็ด มา สิบเก้า นะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ตัวที่แล้วเป็นอยู่ตรงบังโคลนแก้มด้านซ้ายและขวานะคะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระจกละโอเคก็ตัวนี้ มือมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมเนาะแล้วก็มีพิเศษกว่านั้นก็คือ มือเปิดให้นะคะตัวนี้ก็จะมีครบคันเลยเนาะ แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นแบบเดิมอีกนะคะก็เป็นแค่ โครเมียมทางภายนอกนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นพลาสติกธรรมดาเนาะแต่ก็ดูสวยดูเข้ากัน ไม่ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดนะคะส่วนแม็กนะคะก็จะเป็นแม็ก แบบนี้แล้วเนาะก็จะมีสีตัด เทากับสีเงินกับสีดำนะคะก็คือรมดำมานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้นี่ไม่มีอะไรมากเลยค่ะเป็น Nissan Almera E Sportech ที่เป็นรถ Eco Car เนาะ แล้วก็อย่างน้องแนนบอกตัวนี้ไม่มีข้อแตกต่างจากตัวที่แล้วเลยนะคะพวงมาลัยสามก้านนะคะแล้วก็ มีแอร์แบ็กให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ เครื่องเล่นยังเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เนาะ อันนี้แต่ว่าสามารถใช้ตัวบลูทูธได้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบลิงก์กับโทรศัพท์ได้เนาะ ก็ประหยัดไปอีกทางหนึ่งโดยไม่โดยไม่ต้องที่ไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่อะไรเลยนะคะ ก็สามารถใช้งานฟังเพลงจาก YouTube ได้เหมือนกันเนาะ เป็น เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เบาะผ้าข้างในก็คือดำหมดเลย มีตัดสีเงินแค่โซกันโซน แผงคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็แค่ตัวฐานเกียร์เท่านั้นเอง ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นอเมร่านะคะ อยู่ครบทุกด้านนะคะ ลูกค้าไม่มีตัวไหนหลุดตัวไหนลอกหรือตัวไหนติดใหม่เลยนะคะ ที่นี่เราจะเน้นรถเดิมนะคะ รถแบบสภาพเดิมๆมานะคะ ไม่เน้นรถชนหนักไม่เอานะคะ สวมซากมาก็ไม่นะคะ ยิ่งกอใหม่นี่ปัญหาใหญ่เลยเนาะทางเราจะไม่รับเข้ามาเด็ดขาดที่นี่สามารถเช็คได้เลยนะคะ สามารถนำหน้าเลขไปเช็คที่ศูนย์หรือจะมารับน้องไปเช็คด้วยก็ได้นะคะ เพราะที่นี่เราขายกันแบบเปิดใจอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าไม่มีหมกเม็ดนะคะ ยางขอบประตูเนี่ยค่ะ สามารถดึงดูได้หมดเลยนะคะว่า ปกติดีไหมเม็ดอาร์คยังอยู่ทุกอันไหมก็คือดึงดูได้แบบนี้เลยนะคะ ว่าเม็ดอาร์คที่ยังครบทุกอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านไหนนะคะ สามารถดึงดูได้หมดเลยเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ การดูรถมือสองเนาะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วจะเอาใหม่กริบแบบมือหนึ่งเพิ่งออกจากโรงประกอบแบบนั้นก็ก็ยากหน่อยนะคะ ก็ตัวนี้ Almera E Sportech นะคะ ตัวนี้ก็มีกันเอ่อเซ็นเซอร์ให้สามจุดนะคะ เป็นซ้ายขวาแล้วก็กลางเนาะแล้วก็สเกิร์ตกันชนหลังนะคะ ตัวนี้ไม่มีสีลอกหรือถลอกอะไรเลยนะคะ ลูกค้า ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ก็ยังอยู่ครบคันนะคะ เหมือนออกมาจากป้ายแดงใหม่ๆเลย แค่ผ่านการใช้งานมาแล้วนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ น้องไม่ได้มี เสียหายตรงไหนเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีบุบสลายไม่ว่าจะเป็นเบาะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ทั้งสองด้านนะคะ ยังปกติดีทุกชิ้นส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นมือเปิดนะคะ ตัวกด กระจกเนาะก็สามารถลูดขึ้นลูดลงได้ปกตินะคะ ไม่มีตัวไหนหาย ไม่มีตัวไหนถลอก ไม่มีตัวไหนหลุดนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆกันไปเลยเนาะไมล์ตัวนี้ไมล์น้อยนะคะ เดี๋ยวน้องแนนเปิดให้ดูเนาะ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง กิโลนะคะ อันนี้ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาเข้าเช็คศูนย์ได้นะ อันเนี้ย คือรถทุกคันเราสามารถพาเข้าเช็คที่ศูนย์ได้หมดเลยนะคะ ระบบแอร์เย็นปกตินะคะ พวงมาลัยสามก้านก็จับแบบถนัดถนัดมือแบบนี้เลย พวงมาลัยออกแบบมา รูปทรงคล้ายๆตัวดีนะคะ จะมีเว้าตรงนี้นิดนึงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นวงกลม แอร์นะคะ ปรับได้ปกติทุกตัวนะคะ กระจกก็เป็น ใช้ปรับเลนเอานะคะ ลูกค้าตัวนี้ ตัวนี้ก็คือปรับเลนซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างเนาะประมาณนี้ เอ่อเครื่องเล่น ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นปกติ ก็ปกติดีทุกอย่างนะคะ เหมือนน้องใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ก็แค่เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ทุกคันนะคะ ไม่ได้ หลายๆคนเนาะจะคิดว่ารถใช้แล้วอะรถมือสองยังไงก็เป็นมือสองที่สภาพแย่แต่ที่นี่ หารถที่แหวกความคิดตรงนั้นเลยนะคะ ว่ารถมือสองจะต้องเป็นรถที่ใช้งานมาหนักพอสมควรสภาพแย่แล้วก็บอดี้ภายนอกภายในนี่เละมากแต่ของเราที่นี่ไม่นะคะ เราคัดรถทุกคันมาภายนอกสวยภายในสภาพดีนะคะ ยิ่งห้องเครื่องนะคะ เรารับประกันหลังการขาย หก เดือนถึง หมื่น กิโลนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ลูกค้าว่า นิยามคำว่ารถมือสองฉบับต้นๆนู่นกับตอนนี้มันจะเหมือนกันคือหาข้อแตกต่างเลยนะคะ เพราะที่นี่เราการันตีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวมซากน้ำท่วมกอไม้นะคะ ที่นี่ไม่มีแน่นอนค่ะ อยากให้ลูกค้าซื้อรถนะคะ ได้ทั้งรถไปแล้วก็ได้ทั้งใจคนขายได้เพื่อนเพิ่มได้คนรู้จักเพิ่มนะคะ เราขายกันแบบบอกต่อค่ะใครอยากเข้ามาชมน้องจริง แบบ ทุกซอกทุกมุมอยากมาทดลองเปิดห้องเครื่องเองนะคะ ดึงออขอบยางที่ประตูนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดค่ะ เก้าเก้าเก้า สาขาพิษณุโลกนะคะ เราอยู่ตรงแยกเอ็กซเรย์นะคะ เลยโลตัสท่าทองมาประมาณ สี่ร้อย เมตรเนาะก็สามารถเข้ามาเจอ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการต้อมนะคะ หรือจะเป็น ซี อี โอ เฮียไม้นะคะ แล้วก็น้องอีฟ น้องแนนนะคะ เฮียมาร์คเนาะสามารถเข้ามาเจอกันได้ที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ที่นี่ไม่มีวัน นะคะ ลูกค้าเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ปิดอีกทีก็ ห้าโมงเย็นเลย หรือว่าถ้าท่านไหน ขอเลทเวลานิดนึง สามารถโทรแจ้งเราก่อนได้นะคะ เรายินดีรอลูกค้าเพื่อให้มาชมรถสวยๆกันได้ หรือใครที่มีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดค่ะ วันนี้น้องแนนก็ มาฝากเจ้าตัวนี้นะคะ Nissan Almera E Sportech นะคะ Minor Change ปี สิบเก้า นะคะ ตัวนี้ ก็ได้ทั้งรถประหยัดทั้งราคานะคะ ประหยัดทั้งน้ำมันนะคะ ประหยัดทั้งงบประมาณในการใช้สอยเนาะตัวนี้ก็อีโคคาร์อยู่แล้ว อันดับหนึ่งก็คือเรื่องประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ประหยัดทั้งราคา วันนี้ก็ฝากน้องด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเข้ามาชมก็เข้ามาชมที่เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์กับน้องแนน แล้วก็ ฝ่ายขายได้เลยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ